สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ชมอยู่กับเพานะคะพิธีกรที่สวยที่สุดใน 3 โลกว่าอย่างนั้นเลย <laughs> ในฐานะนะคะที่เพาเป็นคนหนึ่งค่ะรักความสวยความงามรักในการดูแลสุขภาพเพราะฉะนั้นค่ะวันนี้เพาได้ข่าวมาว่าเราจะมาเจาะลึกเคล็ดลับในการดูแลสุขภาพจะทำยังไงให้ผิวของเรานั้นดูสวยเนียนผ่องใสแล้วก็สุขภาพดีเพราะว่าถ้าอย่างนั้นมาถามแขกรับเชิญของเราในวันนี้เลยดีกว่าค่ะพี่เอกสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่เอกแนะนำตัวคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยค่ะ
ครับก็ผมเภสัชกรเอกภพจิรวัฒนโสภณนะครับครับผม
ก็คือพี่เอกเนี่ยเป็นคนดูแลเรื่องเกี่ยวกับข้อมูลของผลิตภัณฑ์ทุกสิ่งอย่างเลย
ใช่ครับ
สูตรไหนใช้อะไรยังไงรู้หมด
รู้หมดครับเขาเลยบอกเป๊ะเป๊ะ
โอ้ยตัวจริง เพราะฉะนั้นวันนี้มาล้วงลึกล้วงจริงเลยดีกว่าค่ะเอาเรื่องแรกเลยค่ะพี่เอกค่ะว่ากับความสวยความงามเกี่ยวกับเรื่องผิวผู้หญิงอย่างพาวหรือว่าผู้ชายเนี่ยสามารถทานอะไรได้บ้างคะ
ได้ครับ ครับ ความจริงแล้วผู้หญิงกับผู้ชายต้องการอาหารเสริมเนี่ยที่ไม่ได้แตกต่างกันมากเพราะยังไงผิวเนี่ยมันก็มีส่วนประกอบที่เหมือนกันอยู่แล้วแต่แน่นอนหลายๆคนมักจะถามว่าแล้วทำไมผู้หญิงต้องทานมากกว่าผู้ชาย
ค่ะ อืม ทำไมอ่ะ
ก็เพราะผู้หญิงนะครับรู้สึกว่าความสวยเนี่ยสำคัญกว่าผู้ชายครับแต่เดี๋ยวนี้ไม่แทบไม่แตกต่างกันแล้วผู้ชายก็ต้องการความสวยความงามเหมือนกันต้องการดูแลร่างกายตัวเองเหมือนกันไม่งั้นผู้ชายก็จะแก่ก่อนวัยนะครับแล้วสุขภาพร่างกายเขาจะไม่แข็งแรงด้วย
จริง ค่ะ อ่า อืม ค่ะก็คือความต้องการความสวยเนี่ยมีเท่ากันนะเพราะฉะนั้นมาเจาะตัวแรกเลยดีกว่าคอลลาเจนคอลลาเจนตอนนี้เนี่ยในตลาดมีเยอะมากสีส้มสีแดงสีเขียวสีฟ้าเต็มไปหมดแล้วผลิตภัณฑ์ของเราแตกต่างยังไงคะ
ครับ ตอนนี้เท่ากันแล้วครับ ใช่ครับ อย่างแรกเลยถึงความแตกต่างนะก็คือปริมาณมิลลิกรัมนะครับ
ค่ะคือตัวนี้นะให้คุณผู้ชมดู
ใช่ครับใช่ครับปริมาณมิลลิกรัมที่มากกว่านะครับคือตัวนี้นะครับมีปริมาณมิลลิกรัมนะครับถึง
ค่ะ
35,000 มิลลิกรัม
ว้าว
ซึ่งก็เรียกว่าถึงความคุ้มค่าวันนี้นะครับหลายคนมักจะถามว่าอย่างเงี้ยอะไรถึงความคุ้มค่าความคุ้มค่ามันเทียบระหว่างราคาแล้วก็ปริมาณบางอันนะครับราคาถูกมากๆเลยแต่ 1ซองเนี่ยมีน้อยมากๆ
ค่ะ อืม น้อยมากๆนี่หมายถึงว่าคอลลาเจนที่เขาใส่ลงไปมันไม่ได้เต็มเงี้ยเหรอคะ
คอลลาเจนก็น้อยใช่ครับแล้วก็สารประกอบอื่นๆก็น้อยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นครับถึงถูกแต่ความคุ้มค่าไม่มีผมว่าอย่างนั้นก็เรียกว่าไม่คุ้มค่าเช่นเดียวกัน
ค่ะ
ครับผมแต่ตัวนี้ครับมีส่วนประกอบถึง21ชนิดนะครับแล้วก็มีคอลลาเจนถึง
อืม ค่ะ
35,000 มิลลิกรัมก็เรียกว่าทั้งคุ้มค่าและคุ้มราคาด้วย
ค่ะตัวที่เราพูดถึงก็เป็น
นะครับ
maxx Gluta Collagen ใช่ไหมคะซึ่งตัวเนี้ยค่ะมีส่วนประกอบของอะไรบ้าง
ครับใช่ครับ
เพราะว่าอย่างที่เราศึกษาข้อมูลมานะ เรื่องเกี่ยวกับสุขภาพความงามเขาก็ไม่ยอมใครเหมือนกัน คอลลาเจนเนี่ยเขาบอกว่าถ้าจะดีต้องเป็นคอลลาเจนจากปลาทะเลน้ำลึกถูกต้องไหมคะแล้วสำหรับผลิตภัณฑ์
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
maxx Gluta Collagen นะคะเป็นยังไงบ้าง
ก็อย่างแรกเลยนะครับเขาใช้คอลลาเจนนะครับจากปลาทะเลน้ำลึกเช่นเดียวกันแต่เราสกัดโดยเฉพาะเลือกปลามานะครับอย่างแรกคือเราเลือกจากปลาแซลมอนมาก่อนปลาแซลมอนเป็นปลาที่มีประโยชน์มากๆครับก็ปลาแซลมอนเนี่ยนอกจากจะได้คอลลาเจนแล้วเขายังได้สารสร้างความอื่นเยอะมากๆก็อย่างเช่นนะครับแอสตาแซนทินที่อยู่ในปลาแซลมอนเนี่ยก็มีมากนะครับเป็นสารเนี่ยที่ต้านอนุมูลอิสระมากกว่าปกติเนี่ยประมาณ
ค่ะ ยังไงคะ ค่ะ อืม ค่ะ
3-5,000 เท่าทีเดียว
โอ
ครับ
้
ได้ประโยชน์มากๆเลยนะครับสำหรับตัวนี้แล้วก็นะครับเราสกัดออกมาเนี่ยเราได้เป็นคอลลาเจนไตรเพปไทด์
ค่ะ
หลายๆคนมักจะถามผมว่าอะไรคอลลาเจนปกติกับไตรเพปไทด์ต่างกันยังไงผมตอบเลยครับว่าวันนี้ไตรเพปไทด์เนี่ยสามารถดูดซึมได้มากกว่าปกติประมาณสัก
ว้าว
3-5 เท่า
อ๋อ ก็คือถ้าเป็นเปปไทด์เดียวเหมือนว่าจะเป็นคอลลาเจนสายเดียวแบบนี้เหรอคะ
ใช่ ไตรเพปไทด์เนี่ยเป็นคอลลาเจนนะครับที่สามารถดูดซึมในร่างกายได้ง่ายคือเราแยกอะมิโนออกมารวมกัน3ชนิด ทำให้เราสามารถดูดซึมในร่างกายได้ดีกว่านะครับดีกว่าปกติก็อย่างที่ผมบอกคือ
อืม
5 เท่าทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นครับผลลัพธ์ของการรับประทานเนี่ยจึงเห็นผลได้เร็วกว่าด้วย
ค่ะ ยังไงคือแบบว่าทานไปนานแค่ไหนถึงจะเห็นผลคะ
ครับผม โอ้เป็นคำถามที่ดีมากๆครับผมต้องตอบอย่างนี้ครับว่าระหว่างการสร้างบ้านนะครับหรือการบูรณะบ้านเนี่ยค่อนข้างจะแตกต่างกันบางท่านเนี่ยเขาเรียกว่าโทรมมากๆเลยเขาเรียกว่าต้องปฏิสังขรณ์ทีเดียว
อ่า คือจริงๆจะพูดว่าถ้าร่างไขโสมก็ใช้เวลาเยอะนิดนึงถูกไหม
ใช่ครับใช่ครับบางท่านเนี่ยก็จะเห็นผลได้เร็วเขาเรียกว่าดูแลร่างกายตัวเองดีอยู่แล้วแต่บางท่านเนี่ยร่างกายเราเรียกว่าต้องการการปฏิสังขรณ์คือง่ายๆครับคือรื้อสร้างใหม่น่าจะดีกว่า
ค่ะ อ่า โอ้ยน่ากลัวมากอ่ะ
อาจจะต้องใช้เวลานะครับสักระยะหนึ่งนะครับแต่ยังไงผลลัพธ์เราได้อยู่แล้วเราจับได้อยู่แล้วครับแล้วก็สำคัญกว่านั้นก็คือว่าเมื่อเรารับประทานเข้าไปเนี่ยสุขภาพเราก็แข็งแรงขึ้นด้วย
ค่ะ อืม อืม
แต่นอกจากผิวจะได้แล้วร่างกายเราก็แข็งแรงด้วยเพราะนี้ครับมีส่วนประกอบ
ค่ะ
21 ชนิดที่ผมบอกไปแล้วนะครับทุกตัว้เนี่ยประกอบกันนะครับเพื่อสร้างทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงขึ้นผิวดีขึ้นนะครับหน้าเราใสขึ้นผิวเนียนเรียบขึ้นเพราะนั้นนะครับวันนี้ครับเขาเรียกว่านอกจากคุ้มค่าคุ้มราคาแล้วครับวันนี้หากเรารับประทานแล้วยังได้ประโยชน์ต่อร่างกายมากด้วย
โอ โอ้ดีเลยเพราะฉะนั้นนะคะใครไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิงหรือว่าคุณผู้ชายก็แล้วแต่ที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องผิวก่อนเลยจะเป็นผิวหมองคล้ำเร็วใช่ไหมคะไวต่อแสงแดดมีกระฝ้าหรือว่ารอยเหี่ยวย่นผิวขาดน้ำต่างๆนานา
ครับ ครับ ใช่ครับ
ซึ่งคอลลาเจนตัวนี้เนี่ยสามารถเติมเต็มได้เพราะว่าเป็นไตรเปปไทด์ด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ระยะเวลาก็แล้วแต่คุณผู้ชมคะถ้าหากคุณเป็นคนปาร์ตี้เยอะ hang out เยอะเออดูบอลปาร์ตี้อย่างเดียวอาจจะต้องบูรณะนานหน่อยที่พี่เอกพูด
โอ้ นานนั้นนานมากครับนั้นนานมาก
ไม่แต่ก็ดีกว่าที่จะไม่ทำอะไรไงใช่ไหม
นะครับ ใช่ครับถ้าไม่ทำอะไรเลยผมว่านะครับวันนี้คนเรา30ก็อาจจะทายเป็น50แล้ว
วิน่ากลัวมากอะ
ทายไม่ได้ไงครับทายอายุยากมากก็อย่าไปทายอายุเขาอะไรประมาณนี้ทีเดียวครับผม
แต่ว่าตัวนี้นะคะดีมากเพราะว่าติดบ้านไว้เลยคือผู้หญิงก็สามารถทานได้ผู้ชายก็สามารถทานได้แล้วอายุเท่าไหร่ถึงจะทานดีคะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเด็กวัยรุ่นหันมาดูแลตัวเองเร็วมากขึ้นนะพี่เอก
โหตรงผมต้องตอบอย่างนี้เลยครับว่าเมื่อไหร่ทานดีผมว่านะครับตั้งแต่ในช่วงที่เราเริ่มมีเจริญวัยครับวัยรุ่นเราก็เริ่มทานได้แล้ว
ค่ะ 15ได้ไหม15
ได้ครับสังเกตได้วันนี้เราเดินไปข้างนอกแดดร้อนแดดจัดมากนะครับผมว่านะครับแดดเราเริ่มร้อนมากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆโลกเปลี่ยนแปลงครับหากวันนี้เราไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองบ้างหรือเราไม่ทานอะไรบ้างครับผมว่าเราเริ่มแก่ก่อนวัยแน่นอน
อ่า ค่ะ
ครับ
อืมใช่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นดูแลตัวเองค่ะคุณผู้ชมค่ะอยู่ช่วงอายุไหนก็แล้วแต่ถ้าหากคุณเป็นคนหนึ่งที่มีคำตอบให้กับตัวเองว่าความสวยต้องอยู่กับฉันความดูดีต้องอยู่กับฉันนะคะให้ maxx ค่ะตัวนี้เลยนะคะกลูต้าคอลลาเจนพลัสเป็นคำตอบของคุณผู้ชมทีนี้ถามถึงวิธีการทานดีกว่าว่าต้องทานเวลาไหนถึงจะดีก่อนนอนหรือว่าหลังอาหารอะไรยังไงเพราะท้องว่างกับท้องไม่ว่างมีผลหรือเปล่า
ครับ ครับก็วิธีการทานที่สะดวกที่สุดนะครับผมมักแนะนำว่ามื้อแรกของวัน
ค่ะมื้อแรกของวัน
พอเราทานข้าวเสร็จแล้วเราก็ทานเลยทานแทนน้ำก็ได้หรือทานน้ำด้วยก็ได้นะครับมื้อแรกของวันหลายคนถามว่าเอ้ยแล้วทานก่อนนอนได้ไหมความจริงเราได้เหมือนกันแต่ผมกลัวบางท่านลืม
อ๋อค่ะ อืม อ่า
บางท่านเนี่ย hang out กลับมาแล้วไม่ไหวแล้วจำอะไรไม่ได้
ไม่ไหวจะโชมแล้วเหนื่อยนะจังหวะนี้นะ
น็อกแล้ว ใช่ครับตื่นเช้าขึ้นมาโอเค ฟื้นตัวเองขึ้นมาใหม่
ค่ะ
บูบิวตัวเองขึ้นมาบูตตัวเองขึ้นใหม่ก็ทานหนึ่งแก้วผมว่าเนี่ยวันนั้นแหละครับคุณจะเป็นวันที่สดชื่นแน่นอน
อืม แล้วรสชาติล่ะด้วยความที่เป็นคอลลาเจนปลาทะเลน้ำลึกทานยากไหมเพราะว่าเผาเนี่ยเคยสั่งเพื่อนซื้อเหมือนกันที่มาจากญี่ปุ่นเป็นคอลลาเจนแท้
อ๋อผมนึกออกครับ
แล้วแบบต้องมาชงผสมน้ำกินไม่ได้ค่ะอ้วกเพราะมันเหม็นมากก็เลยใส่น้ำผลไม้เข้าไปปรากฏว่ากินไปเรื่อยๆอ้วนเพราะว่าน้ำผลไม้ก็มีน้ำตาลอีก
อ๋อ ครับ ครับ น้ำตาลใช่ครับก็ผมอธิบายอย่างนี้ครับว่าวันนี้หลายๆคนมักจะถามผมคอลลาเจนดีไม่ดีแตกต่างกันยังไงผมบอกเลยว่าถ้าวันนี้จะไปส่งตรวจผมว่าใช้เวลา
ค่ะ
8-9 เดือนทีเดียวอาจจะตอบไม่ได้ทำง่ายๆครับก็ชงในน้ำเย็นหรือจะใส่น้ำแข็งด้วยก็ได้นะครับเอาคอลลาเจนทุกยี่ห้อเนี่ยมาใส่รวมกันนะครับเราก็แยกเป็นแก้วๆดูที่การละลายครับโดยปกติคอลลาเจนที่มีคุณภาพดูดซึมได้เร็วเนี่ยนะครับมักจะละลายอยู่ที่ช่วงประมาณสัก
อืม ค่ะ อ่า
8-10 วินาที
อืมอุ้ยเร็วมากนะ
คนก็ได้ละลาย ใช่ครับคนให้ละลายครับประมาณ8แต่ถ้าเกิดอันไหนไม่ละลายนะครับให้สันนิษฐานก่อนอาจจะใส่แป้งก็ได้อาจจะผสมเพื่อลดต้นทุนก็ได้
อืม ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นคอลลาเจนที่มีคุณภาพต้องละลายเร็ว
หนึ่งเลยละลายเร็ว
นะครับลองพิสูจน์ได้เลยครับผม
8ถึง10วินาทีคุณผู้ชมจับเวลาได้เลยนะคะแล้วรสชาติเมื่อกี้ที่เราคาใจอยู่
ใช่ครับ ครับรสชาติเนี่ยมันวัดกันที่ขนาดอนุภาคแล้วก็การแต่งรสที่มีคุณภาพมากพอนะครับอย่างแรกเลยถ้าขาดขนาดอนุภาคเล็กเนี่ยกลิ่นเหม็นคาวนะครับที่บอกมาเมื่อสักครู่เนี่ยครับย่อมไม่มีแน่นอนนะครับแต่ถ้าเกิดอนุภาคใหญ่ดูดซึมได้ยากนะครับกลิ่นเหม็นคาวก็จะตามมาเพราะคือการสกัดจากปลาเนี่ยเพื่อย่อยอนุภาคให้เล็กลงผ่านไฮโดรไลเซตนะครับยิ่งเล็กยิ่งมีคุณภาพกลิ่นก็ยิ่งน้อยลงครับผม
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อแล้วอย่างตัวนี้ค่ะของเรามีการแต่งกลิ่นให้ทานได้ง่ายมากยิ่งขึ้นไหม
ง่ายขึ้นใช่ครับตัวนี้ครับแทบจะไม่ได้แต่งกลิ่นอะไรเพื่อให้ทานง่ายขึ้นมากเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าอนุภาคของเขาเนี่ยเล็กอยู่แล้วนะครับ
โอ้โหเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยแทบจะไม่ได้แต่งกลิ่นอะไรเลยด้วยคุณภาพของการผลิตอนุภาคเลยคุณผู้ชมค่ะนอกจากจะละลายเร็วแล้วไม่พอนะทานง่ายชงน้ำเย็นแค่นั้นเองไม่จำเป็นต้องชงกับน้ำผลไม้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่
ทานง่ายและที่สำคัญดูดซึมเร็วได้ดีอันนี้ดีต่อสุขภาพมากเลยนะ
แน่นอนครับ
ฟังอย่างนี้แล้วนะคะเผาเชื่อว่าไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายค่ะที่รักสุขภาพต้องอยากเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ตัวนี้อย่างแน่นอนนะคะใครที่สนใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องของราคาโปรโมชั่นหรือว่าอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมค่ะสามารถโทรมาตามเบอร์ที่อยู่ข้างล่างนี้ได้เลยนะจ๊ะรีบๆโทรกันหน่อยค่ะสำหรับวันนี้นะคะเผาต้องขอบคุณพี่เอกมากๆเลยที่มาแนะนำผลิตภัณฑ์ดีแบบนี้ให้กับเรารวมไปถึงรู้หมดเลยว่าอะไรดีอะไรไม่ดีควรจะเลือกซื้อยังไงขอบคุณพี่เอกค่ะ
นี่ครับขอบคุณครับ